เด็กใหม่ที่เป็นสภาพน้ำท่วมตอนเศร้าเนะของวันที่14 น้ำยังสูงขึ้นตัวเนี้ยรัะจนจะท่วมขวัวแต่ละบอลละคนทางบางเวียงนี่เป็นท่วมแวนเนอะคนทางตัวสร้างใหม่ระดับน้ำกักเบิ่งใส่ียนนั่นเอยถ้านมันลุดลงประมาณสาเซีนเลยเนาะเบื่องขีดน้ำเกา่า น้ำไปทางเนื้อไหลลงมา,งข,าข้าจนเธอบปรี้ยแล้วเขีนในเมืองงชนักตื่นเข,ข,ขีอ่นควาขวดไม่ใครเข็บังกระโลกสูวให้เงี้น,นี่นี่เอร์ เวอรไซบังกลูบนตูบนรงกินขอกินน้ำมีนการศรกสบ ได้้จะรุจักเลยดีแล้วจะรุจักนอน่ย่นมาได้จะได้จะรุจากพงผมุกจากโอ้ตนั้นมนกันกดีลุ้นแล้วลกจาุดจกระแ ดี๋ยวนี้น้ำลดแล้วเงิเนได้รับความเชืเอ่อให้ไล่อยู่หน่อแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่นี่จะหนึ่งครอบครัวช่องครอบครัวน่าจะเป็นรังน,ะะนงนั้น่งรังนี่รังนี่กับช่วยให้ไล้กำลังช่วยกันดูเพราว่าบ่มีคนเป็นแยังเนะาะปลอดภัยมา ออาจากบ้านกันเด้ออยู่บนได้ละไม่ออกละสู้ง่ายสู้ง่ายนี่ไไปบ่ได้เดนเดอยู่แ่รกๆคนละออกไปออาจากบานอ่าขอบใจนะคูบาเที่ห้ามกระเป๋าหนนีให้เครื่องเควื่เงี้ยเอ๊าคือมาเลิกเลิกพวกเจ้าคือมัเลิกแน่ก่อ เาลิก็ห้กเจ้ามาบุใจหน่เด้อมีแต่นเดียะเนี่ลิกลิกินนี้นี้น่เอาบนไหนน่าอันขอบมกขอบใจเด้อผู้ที่มาซอยมาซอยเดีดีขอบบกขอบใจนักสำรับกระเป๋าน้อยนีที่อันไอ้เาอ่าทหารยิงไปหาเด็กเนาะกบเจ้ากบเปล่แห้งเนาะอยู่ใด

ไอ้ช่วยกับเตาัวนี้ค่อยันดูคุณมายมันยังมีกิ้งห้อยูไอ้จ้าู้สู้เจ้ากับเต่านี้ไปไหนเอ็นู้เราค่อยกันนี่ตัวนี้ไอ้บิ๊กยงไงก็ตัวไหนตัวเดียไอ้ค่อยๆไอ้มันเข้ามาเลยนะไอ้ไม่เป็น ไ่จรเขอบใจขอบใจผู้บ้าที่มาเอากระเป๋าตัวนี้ให้บรไดกรตายเลยนะค่อยๆลุงลุงลค่อยๆลุงไปบรไดไหะไอพกเจ้าซอยลุงไปก่อนดู ไปลุงไปก้อนเลยพวกกไหนเออมาค่อยๆมาลุงมาเลยนะด้อออกจากบ้านกอนยูบปได้ละบาแล้ะะมนบ้าไป้ไไนี่กูตกใจนมันตเลยนี่ไปโอ้ยยังเครื่องยุ่งเหนให้ก็เร็วนี่ว้กซอยไปเลยกูจิเอาเอกสารมาอนก็ยื่มาตินเด้อเก็ยืมาตินเด้อก้อนนูนเด้อมาตินกับน นี่ไหนดิบ่ะทุกตามเป่นกบอเรามาเยซอยก็เลยกระเป๋าของเราสิบโลหนึ่งขอบใจขอบใจไอ้กระเป๋าของเราจะไปบุญเลยไอ เอาไปไปเทิร <RPG> ์นมือเลยมีแต่ไหนอันพามกับอะไรรถรถกิ่งกน้ำท่วมใช่ไหมเนอะมือเ้าดิ้ขอน้องเขาเอารถออกไปฮะแวก็จะไตัวนึงดีว่าขอบอขอบใจขอบอขอบใจไว้ได้งนี่บนไรละเขาเอาจับวานก่อนพอดีท่วมเลยเออดาแกเจ้เดี๋ยวทีีเขาต่ออีกรอบกันือไหมยเดียวทีอนอยู่งเลเดี๋ยวเสื้อมันออยู่ใด เราสันซ้องเลยสันซ้องเลยเลื่องนี้นี่เดี๋ยวอันที่บ้านมีแต่ความเป็นซันซ้องลราผมก็ไปอยู่เร็วแตกตื่นสวยมาไง่ายแล้วใจเดียระเจ้าวเลย Nào, tay các tay tao của lần của này có nhưng ừ. đây đưa. Như nào mượt mua cho là xoay khắp cho như nào Phải bảo những liệu khen hít con Hít con đơ, con hít con đơ, vào đài đó. ต้งเข้ากระเป๋าดิต้องอยู่บนซุ่มอยู่ที่ซุ่ม <c oughs> ไปได้ละอยู่งอะไรกันยุ่บ่ได้ <c oughs> ไปได้เด้อเออ

อยงเดียวกระเป๋าอะไรมาเร็วแงาแฮงสวนอีัปนปมัเลยมดซิปมัดซิปหัวกระหักเลย นถ้าเต้าไปลังนึงเนาะอย่างลังนี้เนาะลุกออกมาแต่ฮะเจซอกแต่ซ่องงงเนาะมาช่วยข้าเจ้าขึนเครื่องข้าเจ้าขึนเครื่องแบบนี้ก็นอนเลยก็ตายแล้ว